คุณผู้ชมคะยกล้อบันเทิง5เรื่อนวันนี้อย่างที่นุ่นบอกไปพูดถึงวันที่ผู้หญิงในชีวิตเนี่ยคือจะสวยที่สุดเลยก็ว่าได้กับวันแต่งงาน การที่คุณจะเป็นเจ้าสาวทำอย่างไรให้ดูสวยดูขาวดูใส วันนี้มาพูดคุยกันนะคะ กับ 2 คนที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะ ท่านแรกคุณเจมส์กานิกานะคะรวมถึงคุณทรายแขกรับเชิญของเราด้วย สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เราก็คุยกันว่าเรื่องแบบที่เราก็ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่เลยนะ
ค่ะพี่
เชนสบายดีนะครับ
ว้าย เขาอยู่ตรงนี้พี่ถามเลยไหมยืนอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ สวัสดีด้วยนะคะวันนี้แหม
เออ
อัปเดตสักนิดนึงก่อนละกันค่ะ
ความรักเป็นไงบ้างคุณเจมส์ตอนนี้
ก็ดีค่ะทำงานไปด้วยแล้วก็รักไปด้วย
ทำงานด้วยกันนี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะอย่างตอนนี้เจมเองก็มาทำธุรกิจกับพี่เชนเต็มตัวค่ะอย่างธุรกิจล่าสุดก็คือขยายไลน์ไปในเรื่องของสุขภาพผิว
อืม อ่า
ก็ได้ไปจอยธุรกิจกับทางเกาหลีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะในช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวให้แบบผิวเรา กระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนี่ท
ตอนนี้เจมก็มาดูแลเอง
แบบทำงานด้วยกันทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเราก็จะให้เกียรติกันและกัน
เหรอ
เวลาทำงาน
อืม
ใช่
เชนเขากลัวคุณไหม
อ่ะ ไม่ค่ะเกรงใจ <laughs> โอเค
แล้วเจ้าสาวของเราดีกว่านะคะ
อ่า
ว่าเรายังไงต่อทีนี้คือเรามีการเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ก็อย่าง Amado นะคะ Amado จัดแคมเปญในเรื่องของแบบว่าหาคนมาทดลองในการทานสินค้าตัวนี้นะคะอย่างน้องเขาก็มาร่วมกิจกรรมกับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Amado
อือหือ
ใช่น้องเขาเป็นผู้ทดลองจริงลองเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เคสของทรายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเคสเร่งด่วนเลยดีกว่า
ค่ะ เร่งด่วน
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าคือ
ทำไมอ่ะ
ก็คือจะต้องแต่งงานอีก20 วันข้างหน้านี้แล้ว
ใช
อืม
ไม่เคยใช่ว่าจะต้องแต่งงานอย่าพูดคำว่าจะต้องแต่งงานบ้าง
่
จะเข้าสู่งานแต่งงาน
อ๋อจะ
เผอิญดีกว่าค่ะเรียกว่าเป็นเผอิญได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ
นี่แสดงว่าชีวิต
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวงานแต่งงานนี่เขาใช้คำว่าเผอิญกันเหรอ
นี่แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นชีวิตไม่เคยบังเอิญเลยเหรอหรืออะไร
บังเอิญ
อ่าโอเคจะแต่งงาน
ใช
ทีนี้ก็
่
ห่วงเรื่องผิวใช่ไหม
เจ้าอย่างว่าใช่ค่ะเจ้าสาวเราก็ต้องสวยที่สุดในงานเป็นวันที่สำคัญของเราถูกต้องไหมคะ
ใช่
ใช่
ทีนี้ก็เลยเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
แคมเปญของ Amado เกิด ตอบคำถามเข้าร่วมกิจกรรมว่า
ใช่
มีความAmado จัดกิจกรรมว่าสวยทำไมถึงอยากสวย
นี่คือน้องใช่เนี่ยคือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็เลยเข้าความนี่วันแรกค่ะนี่
นี่ นี่ลูกคุณเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่มันเป็นภาพ before
before จะโหดร้ายนิดนึงนะคะ
ก่อนนั้น
เฮ้ยของเขาดีจริงว่ะเฮ้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วน้องเขาทานแค่
เฮ้ย
ทานเพียงแค่
5 วัน
5 วันก็เริ่มผิวเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีคนเริ่มทัก
อืม
ค่ะว่าเอ๊ะผิวดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นรูปก่อนทานใช่นี่ช่วงระหว่างทาน
ค่ะ นี่ไง อันนี้เป็น before อ๋อช่วง time อ่ะตอนนี้
ใช่
ใช่
กำลังอยู่ในช่วงนี้แล้ว
ค่ะใช่
นี่เห็นตอนที่น้องเขาใส่ชุดแต่งงานแล้วแบบยังคล้ำอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะอัน
แล้วพอทานไปได้สักแบบ15 วันคนเริ่มทักเลยว่าเอ้ยทรายไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกกระจ่างเออ
ทำอะไรมาเอ๊ะมีอะไรดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ใช่ก็ได้ตัวช่วยดี
ใช่ค่ะพอดีมีตัวช่วยดีแล้วก็คือลอง Amado กาเน่ตัวนี้ก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ เรียกได้ว่าทันงานเลยดีกว่า พอวันที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยคือขาวแบบโดดเด่น คนก็เริ่มทักว่า
อืม
เอ๊ะทำไมเจ้าสาว
ยิ่งคนใกล้ตัวจะยิ่งรู้
ใช่ค่ะ
อ
คืออย่างเพื่อนสืนิทหรือว่าญาติพี่น้องที่เคยเห็นเราใน
ม
ค่ะ
รูปแบบที่ว่าเฮ้ยผิวคล้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ก็
อืม
เปลี่ยนไป
รูปว่าใช่ค่ะ ผิวก็ดีขึ้นเลยขาว
ดูในวันแต่งงานก็จะขาวขึ้น
เออ
ใช่
เออดู
นี่คือในวัน
ดูได้จาก
พอง
แต่งงาน
รูป
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ดูพอง
อันนี้จะเป็นรูปวันแต่งงาน
เออ
ใช่
คุณทรายฮะถามแบบตรงๆเลยนะคือแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือ มันเร็วขนาดไหนอะ
ก็
คือแบบเรารู้สึกไหมดูกระจกปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยวันต่อวันอย่างนี้เลยป่ะ
คุณกอบคือ4 วันเลยดีกว่าค่ะ
เออ
4 วันเห็นผลแล้วคือผิวจะรู้สึกผิวลื่นขึ้น กระจ่างใสขึ้นแล้วอะ
อืม
อ่
ค่ะ
โอ้ยแต่อย่าตกใจว่า4
า
วันมันปลอดภัยหรือเปล่า
ต้อง
ครับ
เพราะว่า
ถามก่อนเลยว่ามันตัวไหนยังไงที่ช่วยในเรื่องนี้ค่ะ
ใช่คือตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยที่สุดในทั่วๆไปเลยก็คือ
อืม
อืม
ค่ะ
มีการจับมือทางเกาหลีแล้วมีการการันตีของ
อืม
Samsung Insurance
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าเขาสืบไม่ได้ว่า
อ๋อ
ที่มาของวัตถุดิบเนี่ยเป็นยังไงหรือสินค้าตัวเนี้ยมีที่มายังไงเขาจะไม่รับประกันตัวนี้คือตัวเนี้ยวงเงินรับประกันของสุขภาพอยู่ที่100
ฮะ
ล้านวอน
โอ้โห่
ใช คือปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ แล้วเวลาในการทานก็ง่ายมากๆ คือเป็นเม็ดฟูอย่างนี้
ครับ ฟับ
ใช่มันก็จะฟูขึ้นมาใช่
หย่อนลงไปฟูขึ้นมา
เราสามารถทานตอนท้องว่างได้เลย
อ๋อเหรอ
ซึ่งตัวเนี้ยแบบมีส่วนผสมเยอะมากจริงๆ มันเป็นกลูตาไทโอนที่เป็นแบบว่า พรีเมียมกลูตาไทโอน ซึ่งมันจะ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเห็นผลเร็วกว่ากลูตาทั่วไปในท้องตลาดมากๆ
เข้มข้น
ใช่ ในเรื่องของการเห็นผลก็คือจะเร็วขึ้นด้วย
อืม
ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของพวกแบบแคลเซียมคาร์บอเนตบำรุงกระดูก ใครที่แบบเราชอบกินปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยสารก่อมะเร็งตัวนี้ก็ช่วยได้มันจะช่วยดีท็อก
ครับ โอ้คนไทยชอบทานเลยปิ้งย่าง
ใช่ ไม่รู้ว่าพี่กอบชอบทานแอลกอฮอล์ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เลยไม่น้อยน้อยน้อย
อ๋อไม่ทานใช่ไหมแบบบางคนอ่ะทานแอลกอฮอล์แล้วรู้สึกแฮงก์ใช่ไหมตัวเนี้ยทำให้ fresh ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยประโยชน์เยอะแยะมากมาย
ดีเลย
แต่ว่าไม่แนะนำนะ
ยังไงเดี๋ยวก่อนกลับคุณก็ต้องสองสามกล่องนะ
ไม่น่าพอพี่
ค่ะ
เอางี้ต้องถามก่อนแล้วถ้าเกิดคนที่พื้นฐานแบบคล้ำดำมาตั้งแต่เป็นทุนเดิมเลยเงี้ยสมมติพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวเรา
คุณมองหน้าผมทำไมอ่ะคุณนุ่นคุณเคลียร์ไปเลยคุณผู้ชมเคลียร์ด้วย
คือแค่อยากรู้ว่ามันจะมีการพลิกชีวิตยังไงได้บ้างแบบถ้าเป็นคนอ่ะอย่างพี่ก๊อฟเลยกรณีเคสพี่ก๊อฟเป็นสพลของเรา
เออเออ
ใช่ค่ะก็คือพอทานเข้าไปมันก็จะทำให้ตัวของเม็ดสีผิวของเมลานินนะคะจากที่เคยสร้างสีน้ำตาลมันก็จะ
ค่ะ อืม
สร้างเป็นเม็ดสีชมพูมากขึ้นผิวเราก็จะเริ่มขาวขึ้นเดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอวันเปิดตัววันงานก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอ้ เอาได้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยไหนไหนจับมาซิจับมาซิ
อ่า ค่ะ
นิกาผู้ศรีค่ะคุณเจมส์นะฮะจะดูแลในฝั่ง
นี่นะนี่นางฟ้าเหรอฮะ
นั้นเปิดงานเป็นการจับมือกับทางเกาหลีอะค่ะ
จอยธุรกิจกับทางเกาหลีอะ
ครับ
ใช่
ค่ะ
คุณลิซ่าเป็นพิธีกรเนาะ
ใช่ก็มีนี่ก็คือจะบินไปที่เกาหลีเลยค่ะไปดูในเรื่องของวิธีการผลิตแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญาร่วมกัน
ค่ะ
อืม
คือถ้าไม่ปลอดภัยจริงเขาจะไม่การันตีขนาดนี้
อื
ก็อย่างวันนี้นะคะ มาในรายการพี่กอล์ฟทั้งทีก็มีโปรโมชั่นนิดนึงแล้วกัน
ครับ
คืออย่าง
จ้ะ
พิเศษเลย
ตัวนี้ ในเกาหลีจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 วอนนะคะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,700 แต่ถ้าวันนี้ซื้อของเรา
เออ
3 กล่องจะลดให้ 50% เลยค่ะ
คุณเจมส์กนิกาผู้ใช้ค่ะ
ฮะ
เนาะ 50% เลยแล้วกัน
คือจะแจกฟรี
พี่ก็
จะแจกฟรีก็เกรงใจอ่ะ
นิดนึงแล้วกันแลกกันผมพี่กอล์ฟนุ่นแบบว่าเห็นแล้วนี่ต้องทิ้งไว้3กล่องไม่พอนะพี่
สนใจเลย
คือแบบว่าเข้าใจหัวอกของคนที่แบบอยากจะเป็นเจ้าสาวอะค่ะว่าแบบเราก็อยากจะสวยในวันงานของเราเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่เป็นเจ้าสาวเราก็ดูแลตัวเองได้เพราะว่าตรงนี้ช่วยในเรื่องของสุขภาพหลายอย่างมากใช่ใคร
ครับ เออ
นี่แหละ
สนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทร
ฮะ
0814405000 หรือ 0819495000 ได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
จำนวนจำกัดด้วยนะ
หนูให้ไม่จำกัดเลยอ่ะพี่
จริงป่ะ
ทุกสาย
ทั้งวันเลยวันนี้นะ
ทั้งวันเลยบอกว่ามาจาก
ตอนนี้เลยนะ
เอาละ
รายการนี้เลยนะคะหนูให้
ใช่แล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเบอร์โทรศัพท์
ทีมงาน โทรสั่งก่อนเลยของก๊อฟ ต่างหาก
เท่าไหร่นะกี่ตัน
อากิจ
3-4 ลังนะสั่งมาเดี๋ยวไปปล่อยขายอีกที
คุณผู้ชมคะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าบอกเลยนะคะว่าโทรมาจากรายการยกล้อบันเทิง5แค่นี้เองรับรองว่าได้รับไปแน่นอนนะคะกับความ
ใช่ค่ะ
ครับ
พิเศษความสวยแบบนี้คุณผู้ชมแต่ที่แน่หายมาถามเรื่องของการดูแลตัวเองนิดนึงแล้วกันนอกจากจะมีตัวช่วยที่ดีแล้วเนี่ยผู้หญิงถ้าอยากจะสวยไม่ว่าจะเป็นวันนั้นของชีวิตหรือคนที่ยังไม่มีวันนั้นเนี่ย
คุณย้ำด้วยนะวันนั้นของชีวิตกับวันนั้นของเดือนมันแตกต่างกันนะ
วันนั้นของชีวิตวันที่คุณจะสวยที่สุดการดูแลตัวเองดีกว่าความสำคัญต้องยังไงให้เชิญชวนสั้นๆค่ะ
ค่ะก็ เชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็คือท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็ ลองผลิตภัณฑ์ของ Amado Gane รับรองเลยว่าทำให้ทุกคน ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสุขภาพผิวแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาที่เบอร์
ครับ
0814405000 หรือ 0819495000 นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดเบอร์ก็สามารถ add ไลน์มาได้อยู่ที่ Amado Thai Amado Office 3 ค่ะ
นะฮะรับรองว่าผิวพรรณคุณจะเปล่งปลั่งสวยงาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะคนที่จะรีบเข้าสู่ประตูวิวาห์
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้แต่งงานก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะสุขภาพผิว
ใช่
ลองชิมได้เลยรสชาติจะหอมๆ
เรื่องความขาวเรามั่นใจคือเราต้องรู้สึกว่าเราต้องทำให้ตัวเองมั่นใจสร้างความมั่นใจให้เราได้
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะ
สวยอย่างมั่นใจ
ให้ชิมนี่คือฟรีใช่ไหม กลัวว่ายกแก้วปุ๊บคิดตังค์
ส่งบินแล้วเดี๋ยวส่งบินไป ฝากไว้ด้วยกันนะคะสำหรับคุณผู้หญิงทุกคนสามารถสวยได้นะคะด้วยตัวของคุณเองค่ะอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้เลยบอกว่ามาจากรายการยกล้อบันเทิง5
จ้ะ นะฮะย้ำเบอร์อีกทีนึงนะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ 0819495000 นะคะแล้วก็ 0814405000 ค่ะ
วันนี้นะฮะทั้งวันเลยนะครับนะฮะ 50% เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
โทรกันซะให้หนำโทรกันซะให้เต็มที่
ถูกต้องส่วนตอนนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะทั้งคุณเจมส์และคุณทรายนะคะขอบพระคุณ
นะฮะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่
ขอบคุณค่
ับขอบ
ะ
ะ
คุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งไปไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะคะไปรื่นกันต่อกับยกล้อบันเทิง5ค่ะ
เออ